สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Eyes the Horror Game นะครับ เย้เราอยู่กับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับ อยู่กับช่องกัน Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น เออผีกัสเออผี ยังไงเดียผีชาลีนะครับในด่านโรงพยาบาลนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะเอาเป็นโหมดปานกลางแทนนะครับ มาดูกันว่าเราจะผ่านไหมนะเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ น้ำยาก็เหมือนเดิมใช่ไหม เก็บอายก่อน เขียวบวกเขียวแล้วก็ผึ่งใช่ไหม ผมว่าฝั่งนู้นจะบอกน้ำยาว่ะ คุณรีบไปรีบไปผมชอบไปแบบนี้นะครับ เขียวบวกแดงเท่ากับพรางตัวนะครับ มาละ ไปไหนวะ มันอยู่ตรงนี้ครับ สบายเลย เราต้องลงล่างก่อนแน่เลยอะเออไปสักที ผมเจอ เขียวบวกแดงนะครับ รีบไปเลยดีกว่า <coughs> ลง อุ้ย ตกใจว่ะ ลงล่างดีกว่านะครับ ชิวกว่านะล่าง เขียวใช่ไหม เขียวบวกแดงนะครับ อันนี้แดงหรือเขียววะ คนละน้ำยาว่ะทุกคนดีละรีบเก็บ เขียวบวกแดง ใช่ไหม รีบกลับไปกินน้ำยาก่อน เร็ว ไม่ใช่แดงมัน เออ โอเค แล้วก็เดินด้านล่างได้ต่อใช่ไหม เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะไปดีกว่านะ ปึ๊บ เฮ้ย กลัวมันว้ามาตรงนี้อะ เร็วเร็วเร็วเราต้องขึ้นบนแล้วครับ เร็วเออขึ้นบนเลยแล้วกัน ผมต้องรีบขึ้นบนว่ะ อืม ขึ้นแล้ว ผมขึ้นมาแล้วครับ ไปเถอะ ผี รีบไป บน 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 โอ้ เขียวบวกแดงใช่ไหม ไม่มีเขียวเลย ต้องไปหาน้ำยาเขียวก่อน แล้วก็มากินแดง ไม่มีน้ำยาเขียวเลยเหรอ มีแต่น้ำยาแดงทุกคน ซวยแล้ว ทำไงดี แดงบวกแดงเท่ากับ R ใช่ปะต้องกินแดงแล้วแหละ ไม่ได้ละ ไป ไป มาอยู่ฝั่งเดียวกันกับผมด้วย ต้องกินเขียวบวกแดง โคตรเสียวเลย เขียวบวกแดงใช่ปะ ไม่จะเขียวบวกเขียวเฮ้ย ที่ไหนวะ เราต้องดูทางให้ดีครับ ก่อนที่มันจะขึ้นมา โอ้โห อันนี้ก็ไม่มีน้ำยาครับ เดี๋ยวก่อน ไป ไม่มีน้ำยาก็ได้วะ ขอขอให้ห้องสุดท้ายมันมีน้ำยาเขียวละ เขียวบวกแดงเฮ้ยมีมีมี โอเค เขียวบวกแดงใช่ไหม ปึ๊บ แบบนี้แล้วกันนะครับ ลงเลยแล้วกันนะเราผ่านแล้ว ปึ๊บผ่านครับ โอเค ได้เงินจริงๆ ตามนี้นะครับเราก็ผ่านแล้วนะครับ เย้เราผ่านแล้ว คลิปก็น่าจะมีแค่นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเอ้าเฮ้ย โอเคครับกลับมาแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ